เหี้ยเปิดซิงเลยเปิดซิงเกมนี้เลยตาแรกเลยมาแล้วมาแล้ว
Q small can.
ใครวะใครมันพูดอะไรวะ
I one.
แล้วทำไมกูมาอยู่ตรงน้ำวะ ทำไมกูอยู่ตรงน้ำวะอยู่ตรงน้ำ
อยู่ตรงไหน
กูอยู่ในทะเล
เดี๋ยวกูไปหา มันยังไม่เริ่มมันแยกเกิดอยู่
เหี้ย แม่งดูแมปยังไงไว้เหี้ยว่ากูอยู่ไหนเลย
มันไม่มีแบบให้ดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่น้ำไอ้สัตว์มาอยู่ตรงพื้นดินแล้ว
มันมีกดกด
อะไรวะเนี่ยแล้วกูก็อยู่ว้าไปอยู่นี่
มัน ต้องกด M ดูแมปอย่างเดียวเลยเนาะ
เออ
กด กด F R E
Circle Town ไหม Circle Town นี่ตรงเนี้ย
กดกด F ลงเอ่อลงป่าป่าก็ได้เซฟตัวเองก่อน
กด F
โดดเลยโดดเลย
นี่ไงมึงมามาตรงกูมามาตรงม้ากูหันขวา
โอ้ ถ้าลงแม่งเอาหัวเอาหัวทิ่มพื้น
อู้ เชี่ย หัวทิ่มบริษัท
เขียวเขียวเขียว
<laughs> นักเพาะกายดู นี่เหี้ยแม่ง ตาแม่งเรืองแสงด้วยมึงดู ไร้สาระ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย You need soul to use this altar ต้องการวิญญาณกูต้องฆ่าคนก่อนนะ ไปหาฆ่าคนวันนี้ปะเราแม่งห้าวมากเลยโคตรเก่าเกมอ่ะ
โอเคจัดไป
<laughs> เหี้ย ไม่ห้ามเลยสัตว์
เอ้ยมันมันมีวงไหมดูวงก่อนดิ
เชี่ยมึงจะ beatbox ทำเหี้ยอะไร
เรา ครับ
จะ beatbox ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ใครบิดบล็อก
มึงอะ
กูไม่ได้บิดบล็อก
อ๋อกูนี่หว่า
ไม่มึงไอ้ห่าป๊อป
ไอ้อ๋อกูนี่เอง
<coughs> บิดบล็อก หาว่ากูบิด เหี้ยป๊อป คนก็ได้เลยบิดบล็อกที่สุด ไม่ไม่มันแฉะมาแล้วก็ คนมันหายไปไหนหมดวะ
เออนั่นแหละ
อยากโดนยิงว่ะ อยากโดนยิง
<laughs> กูเด้งออกจากรถกูเพิ่งกด F กูเพิ่งกด F ไอ้นิกไอ้นิก
ไป ไหนมันอยู่ไหน
เหี้ย กูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
ไอ้ดอกป่ะ
อันไหน ไม่ไม่มันต้องเอาโซมาบูชา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครแม่งใครแม่งอะไรวะใครแม่งทำอะไรวะ
อะไรวะ
หรือว่าอะไรงง เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันมันยิงกันทางขวาไอ้นิกนิกนิก
ไม่รู้
นิกลงลงลงนั่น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 น่ะนี่เนี่ยทิศตรง
ข้างในชี้ชี้
S W A W อ่ะ W W ในเมืองในเมือง เฮ้ยเชี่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 ย
ไปรู้เลย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ minigun โคตรดีดเลยเชี่ยโคตรเกินอ่ะไม่เล่นแล้ว minigun
ปืนนี้ก็ดี เข้าบ้านเข้าบ้านโคบโคบในบ้านชาร์จไหม
เอามา
ชาร์จไปลงมาลงมา
นี่ไปไปเชี่ยใส่กูเป็นลูกซองแน่เลยเว้ยกูก็เลยยิงไม่ค่อยโดนระยะไกล
ลูกซองใส่ไป
ไป แม่งโคตรสายเลยสัส เฮ้ยเฮ้ย
เข้าบ้านละ
เฮ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านละ เป็นไงบ้างป๊อป
อ้า
ดาว
แล้วกูดีอ่ะเหี้ย
ดูป๊อปป๊อปกูคิวป๊อป
ดูยังไงดูไม่ได้อือ
คิวเดียวเอง คิวเดียวเองหน่อย
เหี้ย กูเล่นไม่เป็นเลยกูเล่นไม่เป็นเลย
ดูดูแม่งวิ่งพร้อมกันด้วย
จะวิ่งโคตรน่ารักเลยสัตว์
เป็นไรวะ
ใครมันพิมพ์ในดิกเลยสัตว์ฮะเหี้ยกวนตีนวะ เหี้ยคนในเซิร์ฟเป็นกวนตีน คนในเซิร์ฟเป็นกวนตีน
มันเปิดไมค์คุยอะไรวะโล
ไอ้เหี้ยมันมีคนหนึ่งปล่อยนกลงมาบ้างไอ้เหี้ยเขียนว่าดิกไอ้เหี้ยกูกวนตีนไอ้สัตว์ ได้ปะคอนเทนเนอร์
เออ
ไปกด E
ไปครับโดดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งจะเตลิดนี่กู mark ตรงนี้
อุ้ย
เอ้ย
วิ่งก่อน
มานี่นี่เฮ้ยเจอคนไอ้เหี้ย
ตอนไหน ชาร์จไปช่วยชาร์จ
แถวๆเนี้ย
อ้อมหลังแม่งเลย
นั่นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละนิกกี้นิกกี้มาแล้วเฮ้ยเชี่ย เอากระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย ไหนวะ ไหนมันวะ เฮ้ย อ้าเหี้ยเลือดกูปืนไม่มีปืนไม่มีปืนไม่ม
ต่อยแม่ง ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง
ี ปืนไม่มี
วิ่งไล่ต่อยวิ่งไล่ต่อย ป๊อปป๊อปตามมาวิ่งไม่ไล่ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
โอ้ ต่อยยังไงกดต่อยยังไงวะกูไม่มี <laughs> กูถือปืนอยู่ ปืนยังไงอะ
ได้
แม่งวางปืนยังไงวะเหี้ย
<laughs>
แม่งถือปืนนั่นแหละกูดิ
ต้องกดเลข
เฮ้ยอะไรวะ
กดเลขสองสาม
ทำไมกูได้มาอะไรอะสีขาวเนี่ย
สวัสดี
อ๋อเอ้ากูได้มาเกิดใหม่เหรอ เอ้ากูได้เกิดใหม่นี่ โอ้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 อ้าวตาย
ชุบกูชุบ
โอ้หัวทิ่ม โคตรไม่สมประกอบเลยเฮีย <laughs> สัตว์เอ้ย
แขนขาไม่จะหักตอนไหนไม่รู้เลย
เออไอ้เหี้ยเอียงไปเอียงมาคอแทบหักไอ้สัส ตอนยิงปืนนี่อย่างกับมือสายอย่างกับข้อมือหักอะไอ้เหี้ย
ต้อง มันต้องชาร์จใกล้ๆอย่างเดียวอะ
อืมเหมือนข้อมือกูหักอะตอนสเปรย์ไกลๆไอ้เหี้ยสายอยู่นั่นแหละ แบบไร้ข้อต่อบุคคลไร้ข้อต่อไอ้เหี้ย
นี่นี่
เออโอเคตรงนี้นะ
ตอนแรก
โอ้ทำไมกูมาติดตรงนี้ล่ะไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัสกูไม่ถึงวันนี้
อย่าบอกอย่าวิ่งเร็ว
เนี่ย beatbox เทพไปกูกูโคตรเทพเลยเว้ย
โคตรเหี้ยเลยป๊อป
เฮ้ยใคร
มันเหมือนลูกตะกร้ออะ
ใครยิงกันเฮ้ย
นี่ไง ไม่ไม่เป็นไรกูกูกูจะระเบิดไปแล้ว
ไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย เนี่ย เฮ้ยมีคนมีคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ระเบิดมึงโดนหน้ากูไอ้สัส
ทีที
เสียงตีนไอ้สัส นิกนิกกี้
โอ้ป๊อป
Surprise, motherfucker.
โอ้ god damn it
ไหวไหม รอดไหม
อ้าเฮ้ย
มันแจ้มันแจ้เราไปเปิดได้
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยได้ปะ ไปเลยคราวนี้จะ
ทำไม ไป
หลบทุกๆอย่างกู จะหลบทุกๆอย่างเลยตอนนี้
เอานี่จะเป็นแบบ
กูจะเล่นดีๆเลยเนี่ยนี่เห็นไหมกูนี่ไงกูยังไม่เจ็บ
เสร็จจุงเนี่ย
ไป รีบไปก่อนที่มันจะปิด อู้
เนี่ยมันจะปิดแล้ว
เฮ้ยกูรอดเลเวลหนึ่ง complete ยังมีอีกเลเวลอีกเหรอโอ้โห โอ้โอ้เลเวลสองโคตรยากเลยเฮียว้าเกินเกิดทั้งทีไม่ยากขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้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  โอ้ อ่าไม่ทันไอ้เหี้ย ไม่ทันว่ะกูไปไม่ทันประตูอ่ะไอ้เหี้ยทั้งทั้งที่กูหลบทุกๆอย่างได้แล้วเชียว เอ้า
ตายแล้ว
เอ้ากูกูยังรอดอยู่อีกว่ะ โอ้ยเหี้ยเชี่ยกูข้างหน้ากูสองตัวเลยเหี้ยนี่ เห็นไหมเนี่ยฟ้าๆเนี่ย
ไม่เห็นไอ้สัตว์มึงเห็นไกลแต่ว่า
เหี้ยเนี่ยเนี่ยบ้านข้างหน้ากูเนี่ยเห็นไหม ไหนเห็นไหมมันโดดอยู่เห็นไหมนะ
เออเห็นเห็นเห็น
เหี้ยสองตัวไอ้สัส
บ้าน
เหี้ยเชี่ยเชี่ย
บ้าน
เฮ้ย
บ้านข้างหน้ากูมีแต่หมอกไอ้ห่า
เออกูพร้อมตายแล้วนี่
ตายแล้วป๊อป
โอ้ เฮ้ย
Please kill me.
เฮ้ยเหี้ยได้โปรดฆ่าฉันเถิดคนไหนมันพูดฮะ นี่ไหม <laughs> ทั้งทีอะทั้งทีไหมตรงไหน
ไปดิ
เอาที่ สามสองหนึ่ง
โดดเลย
ไปเลยอีกโซ่ เอาหัวลงพื้น อื้อหัวโขก ไอ้เหี้ยหัวโขกไม่เป็นไรนะเว้ยแต่พอโดนยิงตาย
เดี๋ยวดูก่อนปืนนี้ใช้กระสุนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เชี่ยไอ้นี่ไอ้นี่
ฮะอะไร อะไรครับ
นี่กูเห็นเลยมันกูเห็นมันไอ้เหี้ยเห็นจริงด้วย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นี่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  นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ มันอยู่หลังอาคารอยู่มา
ชาร์จเลยนะ สลับปืน
ฮึบไหนเฮ้ย นี่นี่นี่ นี่มันหนีไปนู่นว่ะเฮ้ยอะไรวะกลัวอะไรวะ โอ้ย
โดนไอ้
โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ระเบิดหรือเปล่า ไอ้วงวงวงระเบิดหรือเปล่า
ในกระดาษมั่วมาแล้วเนี่ย
เวทเลย
อุ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
อ้าวกูตายเอ้า
อะ ลงนี่เลย
ไหน เอาดิ มาลงเลยนี่ เฮ้ยอีกโซ ไป เออหัวทิ่มไอสัตว์หัวทิ่ม แม่ง หัวทิ่มลงพื้นไม่เป็นไรหรอกแต่กระสุนเข้าทีตายเลย
ดูก่อนทางไหน
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย spell teleport เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย กูมีสมุด warp ว่ะ มึงดูดิ
ใช่
มึงดูกูคือเวทมนต์เว้ยมาโฮไง
ไหนวะ
นี่มาโฮมาโฮ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
มาโฮ เห็นไหมเมื่อกี้ กู teleport ได้เลยจักรยานแรงกว่าเยอะนี่เห็นไหม
เอ้ยมันขึ้นได้กี่คนวะดูดิ เฮ้ยขึ้นได้สอง
เฮ้ยนี่ขึ้นได้สองคนเลยเป็นไงนี่กูนั่ง
แล้วแล้ว
นั่งตะแกรง
แล้วมึงนั่งได้
<laughs> กูนั่งตะแกรง
แทนแม่งจะซ้อนตายแม่ง
ไอ้เหี้ย นั่งตะแกรงไงพลทหาร
มึงเลิก beatbox ดิ
เฮ้ย
เอาแค่ไอแอมออกมาจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเหี้ยคนไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์อ้า
ลงลงลง ไม่เป็นไรป๊อป
คอกูหัก
ไม่เป็นไร
คอหักอือ คอหัก คอหัก
ชุบได้ไหมวะ
เดี๋ยวกูรีบอื้อ
เอาเฮ้ยกูกำลังจะชุบมึงเลย
<laughs>
เอาเข้ามาในโลกนี้ละ
อ้าว เหี้ยโลกนี้อีกแล้วอืมอีกโซ่
กด กดชิปด้วยกดชิปด้วย
เออ
คือโลกหลังความตาย
หลังความตาม
เอ้ยไปรอดละ
นี่ไงเฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วอ๋อกดชิปด้วยไวขึ้นเยอะเลย
ชั้นสอง
สเตจสอง
ไป เฮ้ยไม่รอดหรอกตาย
อู้เชี่ยอุ้ย
อยู่ได้ อยู่ได้เฮ้ย
อ้าวเชี่ยกูติดกำแพง <laughs> หน้ากูยี่กำแพงเลย
ป๊อปป๊อป รอดออกมาวะ โผล่ออกมาจากโลกหลังความตายได้แบบ
อ้าว อ้าวกูก็รอดเหมือนกันอ้าว หรือว่า
ไม่คือ อ๋อคือถ้ารอดอันแรกก็คือเรารอดแล้ว
เออน่าจะรอดแค่แรกก็พอแล้วเฮ้ยเฮียระเบิดเนี่ยอันตรายไอ้สัตว์ไปแล้วกูไปแล้วเฮียระเบิดเนี่ยอันตรายเฮ้ย ไปรีบวิ่งไปมันอันตรายเฮียเอ้ยระเบิดโคตรอันตรายเลยแม่ง
มันมันมีแสงอะไรส่งมาจากฟ้าไปเลย เฮ้ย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 ป๊อปมายิงกู
เชี่ยเอ้ย โอ้โอ้ปืนกระสุนหมดไอ้สัตว์
อ๋อกูตายดาวดาว
ปืนกระสุนหมดปืนกระสุนหมดปืนกระสุนหมด
ดาว
ต่อยก็ได้นี่ไงต่อยก็ได้ดิมา ต่อยอื้อเฮ้ยเอ้ยปืนกระสุนหมด ป่ะพออะไรเหี้ย <laughs> กูท้อ
อืม